อืม
南六条西十一丁目。南六条西十一丁目。
ไดมอนด์ครับ
ใส่ถุงมือลูกใส่ถุงมือเล่น
눈이 나오는 게 아니고.
เดียว ตามมาครับตามมา
ไดมอนด์ยังไม่ได้โยนเหรียญเลยอ่ะ
อุโมงค์ไปตามมาครับ มันจะเป็นอุโมงค์เข้าไปตามมาลูก
เฮ้ยเหรียญ
เอออย่าโยกลูก
ทำบุญลูก
อ่าคือการทำบุญอันนี้ เซมซีเซมซีเซมซีชากระปองเดี๋ยวนี้ไปไกลแล้วเซมซี
มันคืออะไร
เนี่ยก็เอาเหรียญหยอดสิ
เนี่ยเซมซีชากระปองเดี๋ยวนี้ไปไกลแล้วเห็นไหม
มันคืออะไรอ่ะ
ไปเร็ว ไปเร็ว มันจะเป็นทางอุโมงค์ไปไกลแล้วไปเร็ว
มันรู้ไปไหนอ่ะ
ตามมาเร็ว มันเป็นอุโมงค์ลึกลับเลยว่าตามมา
ไงโอ้นี่ประตู
ตามมาเร็ว เดินเลย
เดินนะไปกันครับ
มาเลยครับ
เนี่ย
เขาจะเป็นที่สักการะลูกนี่มีพระด้วย เดมอน เดมอนครับ เดมอนครับ หนึ่งสองสามครับผ่านมาเร็ว
นะครับนี่เป็นพระพระหลวงพ่อจีน ใน
อาจจะว่ามาเข้ากล้องคุณแม่สิ บอกคุณแม่สิลูกเขาไปไหน
ก็เลยเป็นเรื่อง
ใช่เป็นพระครับลูก
เป็นพระในพระนี้คือพระในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเขาได้พบเจอแล้วเอามาไว้ทำที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นี่
ไหนเลยบอกคุณแม่สิ
นี่นะครับ
ทำไมนะเป็นพระที่ทำไมนะลูกขุดเจอทำไมนะ
เป็นพระที่ขุดเจอใน สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ไม่รู้น่าจะ โอ้
เราจะไปโผล่ที่ไหนครับเนี่ย
ไม่ถึงร้อนไม่ร้อนเลยอ่ะในเท้าในเท้าหนูอ่ะ
ร้อนไหม
ไม่ร้อนเลยในเท้าอ่ะ
อ่า หนึ่งสอง ไม่รู้แหละเห็นแวบๆพอในอุโมงค์หนึ่งสองสาม ไป อยากจะบอกว่าแว่นมองไม่เห็น เลยต้องเอาขึ้นไป โอ้ยเดี๋ยวมันไปไปมาที่ลูก ครับ
ไม่ใช่
อ่า
ไหว ไหวผิดด้วยซ้ำ ก็ไหวผิดไง เราต้องไหว้เขา เราจะไปโผล่ไหน
ใส่แว่นละหนึ่งสอง เอาป่ะ เขาบอกว่าอะไรอะ
นี่เป็นทางลึกลับ
เปิดไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นอิฐนี่นา
ดูดิ เวลาถ่ายถ่ายขึ้นไปเด็กๆจะได้เห็นหิมะมันเข้ากล้อง ทางเข้า อ่า ไปสะพานฟุตามิ
อืมอยากปาใส่อะ
ไป go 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 go
เอ๊ะกลายเป็น snowman แล้ว
อ้าวเด็กน้อยทำ
จับลงไป โอ้ยเท้าหลุด โอ้ยรองเท้าหลุด ไม่ใช่ขี้อีแวะออกไป อ้าวติด รองเท้าติด
ดึงออกมา
แม่ดึงออกมาให้เหรอ โอ๊ย อีแวะ
รองเท้าติด ออกมาไม่ได้
เออก็คือต้องเขียนอ้าว แม่มาช่วยดึงหน่อย
เดี๋ยวแม่ดึงให้หนี
เฮ้ยเคลียร์ไป เอ้ย เอ้ยเห็นไหม
เอ้า
โอ้ยเก่งๆเลยเข้าวินตอนนี้ทำไม
เดี๋ยวมันมันมันจะหนาวเท้านะลูก
แม่ช่วยเอาหิมะออกให้หน่อย
เดมอนก็อย่าเพิ่งเล่น อ๋อสองคนเร็ว หนึ่งสองเร็ว
แม่
เฮ้ยเดมอนไม่ทำงั้นลูก
เราจะปาลงไป ดูจะบ้าไปเรื่อยบ้า
เดี๋ยวมันเลอะเข้าไปมือมันจะ ไม่มีอะไรหรอก นะ เดี๋ยวมันหันมาครับลูกหนึ่งสองสามเดี๋ยว หนึ่งสองเอาไป เอาใหม่ลูกหนึ่งสองสามเดี๋ยววัน เดมอน อย่าปาใส่กันสิลูก
เหมือนที่หิมะจะตกหนักขึ้นนะเนี่ย
มันเป็นตอไม้เห็นไหมเดมอนแล้วเด็กเตะมันเจ็บ เนี่ย ดูดิเหมือนตัวอะไรเกาะต้นไม้เลย
แม่ได้หมูตัวแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่
จ้ะ
Jozankei นะคะ
ซึ่งเราจะมา
Onzen
เราจะมาทำหมู ดูกันนะครับว่าได้ไหม นี่ นี่นะครับ
ได้หมูมาหนึ่งตัว
แล้วผมก็จะปามันทิ้งนะคะ เย้ อ้าวมันหายไปแล้ว
ถึงแล้วค่ะ หิมะก็ตกตลอด
พ่อเดี๋ยวหนูทำหมูครับ
ตอนนี้ก็จะมาออนเซ็นกันเนาะ โคโคโลโคโคโล
ใช่ค่ะ
โคโลโลหรือโคโคโลสักอย่างเนี่ยครับ
อันนี้เป็นเป็นเป็น Onzen ที่เท้าก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ ดูทางเข้าดิ เอาแค่ทางเข้าก่อนนะครับ
โอ๊ย
ตอนนี้หิมะ
ดูดิจะมีใครลื่นไหม
หิมะมันคือ ตกตลอด
ตอนนี้มีคนบ้าอยู่นะ ป้ามาดูกันว่าจะได้ไหมป้า โอ๊ย
คือชังชิงช้านี่ก็ฟินมากเลยอ่ะ แม่อยากถ่ายรูปตรงเนี้ยเดมอน
หนึ่งสอง
ถ่ายด้วย
เนี่ยนั่งชิงช้านะ
มานั่งสิลูก
อ่านั่งเลยค่ะเป็นคุณพ่อถ่ายให้แม่ถ่ายวิดีโออยู่
ยก หนึ่งสอง ไม่เห็นว่าหิมะเป็นก้อนเลยเลย ไป
ถ่ายกับแม่ด้วย
อ่ะคุณแม่ด้วยมา โอ้โหดูด้านข้างดูหิมะด้านข้างดิ หนึ่งสอง ถ่ายด้วย
ถ่ายด้วยป้าบอกถ่ายด้วย
หนึ่งสอง one two three one ไม่ได้ละแบตหมด หนึ่งสอง
<laughs>
ไป
ตอนนี้ก็จะเข้าไปทางที่ Onzen ก่อนเนาะ
ครับส่วนผมก็เออ เฮ้ยทุกคนดูหิมะตรงนั้นสิ มันกลมมากเลย โอ้ แม่ให้หนูให้หนูอยู่ข้างหน้าแม่หน่อย
ระวังลื่นระวังลื่น
ได้ครับ
โอเคครับนี่คือหมูนะครับหัวค่ะ
หัวขาด
จึ๊บ
ถึงแล้วครับ เข้าไปได้เลยครับ
แล้วตอนนั้นเราก็จะสับสี
คือหิมะมันฟูมากจริง
ซึ่งผมก็ทำหมู
นกฮูกป่ะมีนกฮูกป่ะ
เอาแต่ว่าแต่
ใช่
ปลาใส่นักลูก
ถึงแล้ว มีกระต่ายต้อนรับ
กระต่าย กระต่ายต้อนรับ ต้อนรับหรอ นี่ สะใจ
ไปแค่ที่
ไปแช่ข้างนอกหรอ
ตอนนี้เขาก็ไม่แช่ เขาลงเด็กอยู่
เขามีชุดให้เปลี่ยนกันนะ
อะไรนะ
เขามีชุด
เดี๋ยวต้องลูกอมมาหน่อยลูกอมไหม
ลูกอมอะไรอ่ะ
ลูกอม
เออไม่ขาโต้ละ อยากกินอันนี้อ่ะ
ร้อยก็มีนะ ราคาเดียวกันเลย
เนี่ยฟิงเกิลลูก
ไม่เอา อุ้ยแม่ นี่ก็คือที่ที่เราสามารถแช่ Onzen ได้ ก็คือที่นี่เราสามารถแช่ Onzen ได้
Tomorrow นะคุณพ่อจะเอารถคันนี้มา
ก็คือ เราก็ต้องเข้าไปข้างในก่อน
ใช่แต่ว่าที่เนี่ยเขาไม่ให้ถ่ายรูปตอนเราเข้าไป Onzen นะ
ใช่ครับ ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นรูปนะครับ
แต่ว่ามันจะสวยมาก
ทุกคนอย่าลืมไปกันด้วยนะครับ จังหวัดอะไรนะ
ตอนนี้เราอยู่ Jozankei Onzen
คุณก็ไป Jozankei ครับ แล้วก็นั่งรถบัส
โหทำไมหอมแกงกะหรี่จัง
ไม่ก็รถเช่า อืม เออก็เมื่อกี้เราก็จะเป็นแบบน้ำนะครับ ก็คือเขาไม่ได้ถ่ายรูป แต่ เราก็ไม่ได้เอาโทรศัพท์เข้าไป
เราไปทำอะไรมา
เราอะไปแช่น้ำอุ่นๆ
Onzen Onzen อย่างนี้มะเห็นหิมะแบบนี้เลยมะ
ใช่ครับ เห็นหิมะแบบนี้เลย แล้วก็เก็บหิมะมาเล่น พอหิมะโดนน้ำ
แล้วบ่อน้ำมันบ่อน้ำเป็นยังไง
พอหิมะโดนน้ำปุ๊บใช่ไหมครับมันละลายเลย แต่ถ้าเป็นก้อนใหญ่จะละลายช้านะครับ
ไหนวิวแล้ววิวที่เรา
แต่ก็
Onzen เมื่อกี้เป็นวิวแบบไหนชี้สิ
เรื่องที่เรา Onzen น่ะมันจะอยู่ข้างบนตรงโน้นนะครับ ตรงโน้น ข้างบนตรงโน้นเลย
แล้วระหว่างเราออนเซ็นหิมะก็ตกเนาะ
นั่นนะครับ ใช่ครับ แล้วหิมะก็ตกใส่หน้า ผม
แล้วเป็นไงร้อนไหมลงไปแล้วตอนแรก
ก็ร้อนๆนะครับ ก็ไม่ได้แบบ ร้อนอะไรมาก ก็เน็ตๆพอลงไปเต็มตัวก็
โอ้โห อุ่น
ร้อนร้อน
<laughs> กี่องศาเขาเขียนไว้หรือเปล่า
เขาไม่ได้
เขียนของคุณแม่เขียนนะ
ของผมไม่เห็นครับ มันก็
สี่สิบสี่
องศาเท่ากัน
สาม
องศาเท่ากัน
สามสิบเก้าถึงหกสิบองศา สี่สิบหรือหกสิบอ่ะ
มันเยอะ มันเยอะมากเลย
มันมามันฟินไหม
ฟินมากครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวข้างล่างโอเค
นะ ไปกินข้าวกันนะครับ
หลังจากที่เราออนเซ็นเสร็จนะอานำทางไปไหนครับ
ก็คือ ตามมาเลยครับ นี่นะคะ ก็จะมีของเก่าๆตั้งหลายแบบตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น น่าจะเอาไว้เป็นขนมบอลเนี่ย ไว้ต่างหน้าด้วย โอเคจบแล้วนะคะ
จบแล้วเหรอ
เมื่อคุณมาถึง Onzen เสร็จนะครับ ก็ลงไปกินข้าว ข้าวก็จะมีหลายอย่างเลย นั่นนะคะเราก็จะเข้าไปตรงนี้นะ ก็เป็นร้านอาหาร น่ากิน
ว้าว หลังจาก Onzen เสร็จ โอ้โห น้ำมันครับ หม่ำอะไรครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือนานโรตีกรอบๆอะครับ very nice ระวังมันร้อนนะครับก็แกงกะหรี่ แล้วเดี๋ยวเหลือไก่เลมอน ดูสิหิมะตกอีกแล้ว
หิมะตกตลอดเวลาครับ
ร้อนมากเลยค่ะ อืม อ๋อ น้ำดำเทเทใส่ตรงนี้เลย
ไม่ถูกเหรอวาซาบิใส่ยัง
ใส่แล้วค่ะ
Number one hundred seventy-nine, please. one seventy-nine.
ใช่ไหมผสม
ผสมเหรอ
ใช่ป่าวะ
ไม่ใช่ อันนี้เราถูกแล้ว
one hundred seventy nine เมื่อกี้
เดี๋ยวลองชิมก่อน แกงกะหร
Number one hundred seventy-nine, please.
ี่
one seventy-nine.
seventy nine เท่าไหร่เนี่ย one hundred seventy nine ร้อยเจ็ดเก้าป่ะ
ของเรายังไม่ครบใช่ไหม
เอาขาตั้งกล้องไหมล่ะ ฮะ
มีคน Onzen เสร็จแล้วหิว
ถูกไหม
แล้วดูวิวข้าวของเราสิ อืมเดี๋ยวค่อยๆโค้ไปให้
น้ำ Onzen ไหลผ่านมา
Number one hundred eighty-eight, please. one eighty-eight.
อืม ข้างล่างบน
มาโอ้ไม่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 เดี๋ยวหนูเจ็บคอ
แป๊บนึงนะ
อ้าวมันติดรองเท้าหนูแล้ว เอ๊ะได้แล้ว